เรื่องจริงของครูฝรั่งผู้แต่งตำราไทย อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกค้นหา คนไทยหลายต่อหลายรุ่นที่อ่านออกเขียนได้ เพราะเริ่มต้นจาก ดรุณศึกษา ตำราภาษาไทยที่ถูกใช้ในการเรียนการสอนมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี ทุกตัวอักษรถูกอ่านท่องจำมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากรุ่นสู่รุ่น แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักผู้ประพันธ์ และมีอีกหลายคนที่หลงลืมไปว่า แท้จริงแล้ว ผู้แต่งตำราเล่มนี้คือชาวฝรั่งเศสนาม ฟรองซัว ตูวเน่ หรือ ฟอร์ฮีแล แม้ประเทศไทยจะไม่ใช่แผ่นดินเกิดของท่านเจษฎาจารย์ฟอร์ฮีแล แต่ท่านก็มีความรักความผูกพันกับประเทศไทยอย่างมาก ท่านได้ใช้เวลาทั้งชีวิตที่นี่ เสียสละและอุทิศตนกว่า หกสิบ ปี เพื่อสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี มีคุณภาพ โดยท่านกล่าวไว้อย่างน่าประทับใจว่า ครูตั้งใจยึดสยามเป็นเมืองนอนอย่างแท้จริง เพราะสยามเป็นประเทศที่ทำให้ครูได้ทำให้ศิษย์ได้ดี ท่านฟอร์ฮีแลจึงเป็นชาวต่างชาติที่เป็นปูชนียบุคคล ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติเราอย่างอเนกอนันต์ เป็นจุดเริ่มต้นสู่โปรเจกต์ภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจเรื่องยิ่งใหญ่ ฟอร์ฮีแล
ผมว่าท่านมองประเด็นว่าคนไทยยังยังไม่รักในสิ่งตัวเองมีอยู่ การที่ท่านมาเนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับสวรรค์โปรดอะ คนไทยต้องรักกันให้มากกว่านี้
ที่จริง ๆ แล้วถ้าเกิดจะแยกก็คือท่านเป็นฝรั่งเศสเราเป็นคนไทยท่านก็ไม่ได้แยกว่าว่าว่าเราเป็นชนชาติอะไร ทุกคนก็คือเป็นเด็กของโลกใบนี้อะไรเงี้ย
ทุกคนในประเทศไทยที่ผ่านการเรียนหนังสือดรุณศึกษามา ควรจะต้องเข้ามาดูว่าอย่างน้อยที่สุดคือสิ่งที่บราเดอร์ฮีแลร์ได้ได้สอนเอาไว้ได้เขียนเอาไว้เนี่ย มันมีคุณประโยชน์กับ กับคนไทย
จริงตำราเรียนมันเป็นเรื่องพอจากหนังมันก็บอกนะว่าตำราเรียนมันเป็นเรื่องคล้ายๆเป็นเป็นเรื่องเล็กกันเนาะจริงๆแล้วคืออุดมการณ์มากกว่าใช่ไหมแล้วก็เป็นหนังที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบฮะ
ถ้าไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็อาจจะรู้สึกเสียดายนะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ควรจะดูประจำปีนี้เลยทีเดียว
ฟอร์ฮีแล เก้า กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ โดยสามารถจองตั๋วล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน Major Movie และ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม